สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมมีเคสการติดตั้งเครื่องน้ำอุ่นนะครับ มาให้พวกเราได้ดูนะครับว่า เอ่อ <coughs> เป็นเคสที่ ช่างนะครับเป็นความหวังดีต้องบอกว่าเป็นความหวังดีของของช่างนะครับที่ ที่ทำแบบนี้ <coughs> นะครับแต่ว่ามันส่งผลยังไงมันส่งผลให้จุด เด่นของคุณสมบัติ ของเครื่องน้ำอุ่นรุ่นนี้นะครับ หายไป นะครับเดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้พวกเราได้ดูว่าช่างเขาทำยังไงช่างเขาทำอะไรแล้วจุดเด่นของเครื่องน้ำอุ่นตัวเนี้ยอะไรที่หายไปเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับกล้องไปแป๊บเดียวนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นชาร์ปนะครับรุ่น ดับเบิลยู เอช บี ห้า ห้าเจ็ด นะครับ สามพันห้าร้อยวัตต์ ผมจะให้ดูจุดตรงนี้ครับ เราดูนะตรงฝักบัวนะครับ ฝักบัวตัวนี้ สายเขาจะ ขอโทษทีครับผมมือเดียวเนาะจะอาจจะลำบากนิดนึงสายเขาจะหมุนอิสระนะ แต่ตัวเนี้ย สายเขาจะหมุน เขาไม่ได้หมุนอิสระครับเวลาเราหมุนฝักบัวเนี่ย เวลาเราหมุนฝักบัวที่จริงแล้วเนี่ยตัวนี้ สายจะไม่จะไม่พันอย่างนี้จะไม่หมุนตาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ช่างเขาทำอะไรไหนเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ มือเดียวนะอาจจะลำบากนิดนึงครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะ อ่ะผมหมุนออกมาให้ดู ผมบอกอุ้ย โอ้โหหล่น <laughs> พอทีเนี่ย เราดูเราดูข้างในนะ ช่างเขาใส่อะไรไว้ เนี่ย เป็นปะเก็นนะครับที่ช่างเขาใส่เพิ่มเข้ามานะครับที่จริงรุ่นนี้ไม่ต้องใส่ปะเก็นนะครับ พอช่างเขาใส่ปะเก็นด้วยความหวังดีเขากลัวว่าน้ำจะซึมหรือว่า จะรั่วอะไรก็แล้วแต่นะฮะเนื่องด้วยรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นยี่ห้ออื่นเนาะต้องใส่นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ของชาร์ปเนี่ยไม่ต้องใส่ตัวปะเก็นเพิ่มนะครับใส่แค่จุดเดียวจุดนี้ จุดนี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับจุดนี้มีฟิลเตอร์ที่ติดปะเก็นเรียบร้อยแล้วไม่ต้องใส่ปะเก็นเพิ่มไม่ต้องพันเกลียวตัวนี้ใส่แค่ปะเก็นเกลียวก็ไม่ต้องพันนะครับส่วนตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับ อ่าไม่ต้องใส่ ขันเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมใส่หัวฝักบัวกันนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพราะผมเอาปะเก็นออกแล้วนะครับ ผมจะหมุนฝักบัวนะเห็นไหม มันจะไม่พันเป็นเกลียวตามฝักบัวหัวฝักบัวมันนะ มันจะหมุนอิสระนะครับนี่คือจุดเด่น คุณสมบัติอีกจุดหนึ่งนะเวลาเราอาบน้ำเนี่ย นะสายฝักบัวครับไม่พันกันขึ้นมานะแต่ถ้าเป็น อะไรยี่ห้อ หมุนแบบนี้ไม่ได้จะไม่หมุนอิสระแบบนี้นะนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่ที่เราต้องแนะนำช่างหลายๆคนเนาะเวลาเรา อาจจะหรือใครก็แล้วแต่ที่จะติดตั้งนะครับก็ต้องแนะเขาหน่อยแล้วกันนะครับ หลายคนเข้าใจว่าจะต้องใส่แต่จริงๆแล้วไม่ต้องใส่นะไอตัว ซีลยางนะครับไม่ต้องไปหามาเพิ่มนะ นะครับอันนี้ผมก็เข้าใจว่าช่างก็น่าจะหาเพิ่มมาจากที่อื่นนะครับมาใส่ เราก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะฮะทำให้จุดเด่นของเครื่องน้ำอุ่นตัวนี้หายไปขอบคุณมากครับ